สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยกองถ่ายครับ
คุณผู้ชมค่ะมาเจอกันแบบนี้แล้ว รับรองได้ว่าจะต้องมีการอัปเดตละครของช่อง สาม อย่างแน่นอนค่ะ
นะฮะแล้วก็เบื้องหลังละครก็มีมาให้ได้ชมเชยเช่นเดียวกันนะฮะ
โอ้โห ชมเชยคุณพระช่วย แทบจะรอคอยไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ ไปพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาแชร์กัน คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องดวงใจในไฟหนาวโดยผู้จัดพี่คิงสมจริงศรีสุภาพก่อนพิธีจะเริ่มต้นขึ้นทั้งนักแสดงและผู้จัดก็ได้ออกมาถ่ายรูปหมู่กันสักเล็กน้อย
เดี๋ยวขอเลิฟช่องสาม
พี่ทำไม่เป็นนะเดี๋ยวก่อน ทำไม่เป็น ถูกป่ะพี่เจมส์ อย่างนี้ได้นะ
แอะ จากที่ได้เห็นท่า love ของพี่คิง ทำออกมาเป็นคาราบาวนั้น เจว่า ให้ยืนถ่ายนิ่งๆก็คงจะไม่มีใครว่าอะไรหรอกค่ะคุณพี่อิอิอิเอ
ทำไม่เป็นเลยไม่เคยทำเลย
คุณผู้ชมคะหลังจากเห็นว่าท่า love นั้น
ถูกป่ะพี่เจมส์
อาจจะยากไปสำหรับบางคน นักแสดงทั้งหลายจึงพร้อมใจกันถ่ายรูปหมู่ร่วมกันอีกครั้งในท่วงท่าที่ง่ายกว่าเดิม แอะ อันนี้คือง่ายแล้วล่ะคะคุณเนาะอ๋ออ๋ออ๋ออัง คุณผู้ชมคะนอกจากนักแสดงรุ่นเด็กๆแล้วในละครเรื่องนี้ก็ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่วิลลี่มาร่วมแสดงด้วยซึ่งพี่วิลลี่นั้นก็รู้สึกปลื้มปริ่มกับการได้ร่วมงานละครเรื่องนี้และมีบางสิ่งอยากจะบอกกับทุกคน
ไอตอนที่เราซ้อมการแสดงเนี่ยก็พี่ๆทุกคนก็ช่วยตลอดเวลา
เพราะว่าบางครั้งสมาธิ วัยรุ่นนะมันก็มันก็ไม่ค่อยดีอะนะ
แอะ
มันมีความเกรงกลัวอยู่เพราะว่าเราเป็นรุ่นเด็กสุดไง
แล้วเราก็แบบยังไม่มีประสบการณ์ก็เลยแบบค่อนข้างจะสั่นๆบางทีเวลาเข้าฉากกับเจมส์เนี่ยมือก็จะสั่นนิดนึง
คือ
ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่เจมส์นะฮะพี่จีน่า พี่แพรพี่โยเกิร์ตด้วยนะครับ
เออเออเออพพี่วิลลี่คะ ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย อายบ้างไหมคะเนี่ย
ตายเกรงใจพี่ๆเขินจังเลยอ่ะครับ
คุณผู้ชมคะและแล้วก็ถึงฤกษ์งามยามดีที่จะเริ่มทำพิธีบวงสรวงสักที นักแสดงแต่ละคนต่างก็ตั้งอกตั้งใจในการร่วมพิธีเป็นอย่างมาก
ธัมมัสสวนกาโล อายัง จงนิรันดร
อืม โดยเฉพาะพระเอกอย่างเจมส์มา ที่ดูจะเข้าถึงลึกซึ้งกว่าคนอื่นๆ อะ เจมส์คะ เมื่อคืนนอนน้อยใช่ไหมคะลูก
นอนเสียเถิดน้องนอนอย่ามัวอาวรณ์อาลัยใจวัน
คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เจมส์
นามติตวาอิสีสิทธิโล
นอนจนเต็มตื่นละ เจมส์และนักแสดงคนอื่นๆต่างก็หันมาโฟกัสพิธีบวงสรวงมากขึ้น
ทรงกฎยังไง อ๋ออันนี้เข้าใจละ เป็นวงไง ผ้าที่ทรงกฎค่ะ ผ้าที่ทรงกฎค่ะ
โอ้ยตายตายแอะมามาไม่ได้โฟกัสพิธีบวงสรวงแต่กำลังโฟกัสไปที่พระอาทิตย์ทรงกลดเนี่ยนะ
ไม่เป็นไร สวยมาก สาม
อุ้ยของสวย
แอะโทษนะคะ อันนี้ตกลงจะมางานบวงสรวงหรือว่ามาศึกษาวิชาดาราศาสตร์กันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เลิกโฟกัสที่พระอาทิตย์ทรงกลดกันแล้วนักแสดงแต่ละคนก็
ไปกินไข่ต้ม เอาถ้วยค่ะ
เอาส้มแล้วกัน
เอาหมดเลยค่ะ
หันมาโฟกัสที่ของไหว้ต่อ และเมื่อพิธีได้เสร็จสิ้นลงนักแสดงแต่ละคนต่างก็ทยอยมาหยิบของไหว้ตามที่ได้เล็งเอาไว้
ใส่ยังไงดี หนูกินหมดเลยค่ะ
ใครเอาส้มผมไป
ใครเอาส้มผมไป
แอะให้ลักษณะว่าจะมีคนโดนตัดหน้า อะเจมส์คะจีน่าคะ ไปเคลียร์กันดีๆนะคะคุณเนาะอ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 ัง
จีน่าเอาส้มไปเดี๋ยวไปเอา
คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานเลี้ยงปิดกล้องละครเรื่องพ่อยุ่งลุงไม่ว่าง และอย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าละครเรื่องนี้มีเด็กมาร่วมแสดงด้วยมากมายหลายคน บรรยากาศงานเลี้ยงจึง เต็มไปด้วยเด็ก เออเออ ถ้าจะวิ่งเล่นกันไม่หยุดขนาดนี้ เจ๊ว่าเปลี่ยนจากจัดที่ร้านอาหารไปจัดที่สนามเด็กเล่น ดูจะเหมาะกว่าไหมคะคุณพี่เอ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  คุณผู้ชมคะนอกจาก
วันนี้เดี๋ยว
เอะการวิ่งเล่นทั่วร้านอาหารและ นักแสดงเด็กในเรื่องอย่างน้องรถบัสและน้องซันต้าก็ยังมีความสามารถทางด้านการร้องเพลงด้วย
แม้ว่าฉันแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันยังก็พร้อมที่จะไปกับจะหมดความหวังเรื่องเธอ เธอคิด
เออซึ่งเป็นความสามารถที่น่าสนใจมากทีเดียว
แค่รู้รักก็พอใจแต่ความรักไม่ อุปสรรค ไม่อุปสรรคแค่รู้รักก็พอใจแต่ความรักไม่ ไม่อุปสรรคแล้วผู้หญิงไม่ที่น้อยลงกิ่งไป ที่ง่าย ไม่อุปสรรค
เออเด็กๆคะ ถ้าจะว่าวางไมค์และไปดื่มนมข้างล่างดีไหมคะลูก
มาค่ะพี่น้อง
คุณผู้ชมคะ สำหรับหลายคนที่ถามไถ่กันมาว่าพระเอกอย่างโป๊ปในตอนอยู่กองละครพ่อยุ่งลุงไม่ว่างนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เจจะไม่ขอตอบด้วยตัวเองแต่จะขอให้น้องซันต้าได้ออกมาเล่าให้ทุกคนฟังกันดีกว่า
ก็พี่โป๊ปอะ พูดตลกมากเลยแต่พี่โป๊ปต้องทำงานดี
โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมเด็กไม่พูดโกหกเห็นไหม
พี่โป๊ปพี่โป๊ปทำไมทำไมวันนี้พี่โป๊ปมาสาย
โอ้
อ่ะนี่ไง ถ้าเด็กไม่เคยพูดโกหกนะคะปอบ คุณผู้ชมคะหลังจากที่น้องซานต้าได้เผา เอ่ยแอะได้ได้พูดถึงโป๊ปไปพอสมควรแล้วก็ถึงเวลาที่โป๊ปและมิวจะได้โชว์ร้องเพลงสักที
ตีกันไว้ดีนะเมื่อเขาไม่มีวันกลับมา
เฮ้ย
ไว้
ยังไม่
ที่ตีกันไว้
ทำนองยังไม่ขึ้นเลยอย่าเพิ่ง
เออ เออ
มันร้องหรือมันอะไรวะเนี่ย
เออ ซึ่งเป็นการโชว์ที่ดูจะวุ่นวายเหลือเกิน
โอ้ยร้องเป็นร้อง
อืมให้ใครก็ได้ช่วยเอาพารามาให้เจ้สักสองเม็ดเถอะค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เพลงแรก แอะแต่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย มิวและโป๊บจึงขอแก้ตัวร้องเพลงเพราะๆให้ได้ฟังกันอีกครั้ง
โอ้ยมันขึ้นไม่ทันขอใหม่ขอใหม่ อะไรขึ้นไม่ทันเนี่ย ขอเริ่มใหม่ขอเริ่มใหม่ ไง ดูมืออาชีพมากขอเริ่มใหม่
อืม แต่กว่าจะได้ร้องก็ปาเข้าไปสลายนาทีเชียว เพราะพระเอกหาจังหวะขึ้นเพลงไม่ได้อยู่เนี่ย เออปะโป๊บคะ ถ้าเพลงนี้มันขึ้นยากขึ้นเย็นนะแล้วก็เปลี่ยนเพลงใหม่ก็ได้มั้งคะ ป๊อบ คุณผู้ชมคะ และหลังจากที่หาท่อนขึ้นได้สักทีโป๊บและมิวก็ร้องเพลงโชว์ให้ทีมงานได้รับฟังกันอย่างไพเราะเพราะพริ้ง
โอ้มิวเพี้ยนได้ใจจริง เพี้ยนมาก
แอะ ให้จะไพเราะมากเลยค่ะถ้ามิวจะไม่ร้องด้วย คุณผู้ชมคะในขณะที่มิว ร้องเพี้ยนอย่างไม่แคร์สื่อ ทางด้านของโป๊ปก็
มีอะไรเหรอ บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่อมิวเหมือน เป็นเพลงรักของเราสองคนนะครับเป็นเพลงรักของเราสองคนนะครับผม
อ๋อเออ หยอดทุกลมหายใจเข้าออก แอะโป๊บคะ ถ้าจะหยอดทุกท่อนเพลงขนาดนี้ สารภาพรักกลางเวทีเลยก็ได้นะคะคุณเนาะอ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 ัง
แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กระทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอ
คือต้องยกให้เลยนะพี่บอยปกรณ์เนี่ยถือว่าเป็นพระเอกเคมีสาธารณะได้เหมือนส้วมเลย
อ่ะอย่างนี้กับฉันก็ได้สิเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะ
<laughs>
ช่วงตะลุยอุ๊ยเมาอ่ะ อ่ะอย่างที่บอกไปอาคมนั่นไงบอกแล้วเขาจะเริ่มมีฉากฟินฉากจิ้นก็เรียกว่าหลายคนตายสงบศพสีชมพูไปเรียบร้อยแล้ว
อืม เลิศ
อ่ะส่วนจันทร์อังคารที่ผ่านมาเนี่ยอาคมก็เข้มข้นมากนะ
ฮะ
ฮันเตอร์จะล้างแค้นอย่างเดียวเลย
โอ
แล้วคุณต้องสายคือใครคือแดนผู้ช่วยของพระเอกซึ่งแบบว่าแดนนี่เอะอะก็จะถูกจับไปตลอดเวลา
้ ทำไม อืม
แต่ว่าไอ้การที่แดนถูกจับเนี่ยมันทำให้พระเอกคือเดือดร้อน
เอา
ก็ต้องมาช่วยอีกอะ
เฮ้ย
มันเรื่องไม่จบไม่สิ้นจริงๆนะเธอเรื่องนี้และสิ่งที่น่าช็อกเกิดขึ้นอีก
ทำไมครับ
ธีรภูมิเธอต้องชอบ
อ้าว
นางประกาศตัวเป็นเกย์ว้าวเป็นอย่างนี้ช็อกคนดู
ดีงาม
น่ะแล้วคราวนี้เรื่องราวจะมีอะไรอีกก็ต้องติดตามเพราะเหลืออีกไม่กี่ตอน
ถูก
ทุกอย่างจะเฉลยหมดแล้ว
นะฮะ
ค่ะ
มาที่เรื่องนี้มากดีกว่า
อะไร
สายลับจับแอป
เล่าสิ
โอ้โหกำลังเข้มข้นเลยคือหลายคนบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะพี่บอยปกรณ์กับน้องแพทริเซียเนี่ยเคมีจะเข้ากันได้ไหมปรากฏว่าได้
อืม ดีชอ
ออกมาดูตะมุตะมิน่ารักกันอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่า
ดี ชออ๋อดีชอ
คือต้องยกให้เลยนะพี่บอยปกรณ์เนี่ยถือว่าเป็นพระเอกเคมีสาธารณะได้เหมือนส้วมเลย
อ่ะอย่างนี้กับฉันก็ได้สิเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะ ใจเย็น
เป็นคนที่มีเคมีสาธารณะ
ได้กับทุกคนเลย
ได้กับทุกคนยกเว้นกับพี่
อ่าดีพี่กำลังจะบอกไม่หลอกพี่สักหน่อยล่ะ
ไม่น่าได้ไม่น่าได้นะฮะก็ถือว่าเก๋กูดไปนะและอีกหนึ่งหนุ่มที่ไม่รู้ว่าเคมีสาธารณะหรือเปล่าแต่ตอนนี้ยกให้เป็นสามีสาธารณะดีกว่า
ค่ะ เอออุ้ยน่าเอ็นดูน้องพอล
น้องพลณวัฒน์นั่นเองคือเป็นนักแสดงหน้าใหม่ของทางช่อง
อืม
สาม ซึ่งหลายต่อหลายคนที่ได้ดูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีแบบส่ง direct message มาหาทางเราแล้วบอกว่า
ค่ะว่าไงคะ
ขอวาร์ปน้องพลหน่อยได้ไหมอยากเห็นน้องพลในไลฟ์สไตล์
ซึ่งไม่มีปัญหาเพราะมะตูมได้เก็บวาร์ปนั้นมาหลายนานแล้ว
เก็บไว้นานมากจริงๆเราจะไม่ให้นะคะ
เก็บไว้นานแล้ว เดี๋ยว ให้ให้เขาเป็นคนดูอย่าลำบากเราต้องเสียสละอะไรบ้างเดี๋ยวแกไม่อยู่ต่อนะรายการเราจะเอาไง
เอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
เออบอกเขาไปอืม
นะฮะซึ่งนี่นะครับน้องพลมีชื่อนามสกุลว่าน้องพลณวัฒน์ผู้พันทัชศรีครับ
ปาจรีผู้พันพัชศรีได้อยู่นะ
โอ้โหนามสกุลดูมีเกียรติมีสีเออเกิดวันที่สิบห้ามกราคมสองห้าสามแปด
ดูยิ่งใหญ่ขึ้นมานะเออ ค่ะ เครียดอีกแล้ว
อายุปัจจุบันยี่สิบสองปีโอ
ยี่สิบสองลบออ้ก
สามรอบเป็นลูกชายของอดีตนางเอกครับพี่อ้อมชนุดพรนั่นเอง
อ่านี่ก็ด
เอีอขออนุญาตเรียกว่าคุณ
เรื่องราวเขาเดียวฉันขอเรียกเรียกคุณแม่ค่ะ
คุณแม่อ้อมดีกว่านะฮะและที่หน้าตาดูแบบหน้าคมละไม้คล้ายลูกครึ่งเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
แม่อ้อมดีกว่า อะไรสิ
มีเชื้อสายจากคุณทวด
คุณทวดเหรอ
ที่เป็นชาวเยอรมนี
อ๋อดี
อ่าฮัลโหล wie geht's dir Hi ja ja ich liebe dich
ดี ดีบี
พูดได้แต่เขาไม่เอา
เขาไม่เอาเขาไม่เอาพูดได้
ซึ่งตอนนี้นะครับน้องพลเนี่ยเรียนอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังยังไม่พอนะครับยังเป็นถึงเดือนคณะรวมทั้งได้เป็นผู้อัญเชิญพระมหาพิชัยมงกุฎลาดกระบังของมหาวิทยาลัยด้วย
ค่ะ อ่าถ้ายังไม่พึงพอใจขอเรียนเชิญติดตาม ไอ จี ทางนี้ค่ะพล underscore นวัช
นะฮะเอาไปเลยเราแจกวาร์ปแจกวาร์ปเลยนะฮะ
ไปเลยตาม อ่าถูกอ่ะสบายใจนะได้รู้เรื่องผู้ชงผู้ชายไปแล้ว
ถูก
ยังไม่หมด
ทำไมอ่ะ
อ่ะแหมเธอตะกี้น้องพลก็แต่งตัวไม่ชิดบ้าง
อ้าว
ลองมาดูผู้ชายแต่งตัวเหมาะกับแบบเออหน้าร้อนประเทศไทยบ้างเป็นไง
มีอีกเหรอ
อืมมิสเตอร์แมนแมนแฟนฉันเป็นเงือก
อุ๊ยขอขอดูได้ไหมอ่ะ
เชิญสิ
โอ้แม่เจ้า
อืมอืมดูดูการแต่งตัวที่เหมาะกับประเทศไทยมันต้องอย่างนี้
อืม ถูก
ละครที่เหมาะกับประเทศไทยมันต้องอย่างนี
แต่จริงๆกล้องสูงไป
้ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเงือกท่อนล่างของเขาก็เป็นแบบพวกเกล็ดปลาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทำไมเขาไม่ทำแบบเงือกส่วนปลาเป็นส่วนบนไป
เออท่อนล่างเป็นคนข้างบนเป็นปลาเออทำไมอะทำไมนี่ถ้าเราเสนอตอนนี้เขาจะทำทันไหมนะผู้จัดในส่วนของ
ทั้งนั้นเป็นคนเออ ไม่ได้รอหางเงือกแล้วรอหัวปลาอีกนานเลยนะ
ว้า เสียดายจังเลยงั้นดูแค่นี้ไปก่อนดูท่อนบนไปก่อนแต่ก็เห็นว่าแต่ละคนงานดีมากเงือกซิกแพคดีดี
อ่ะ ถูก นะฮะแต่ละคนก็นักแสดงเลือดใหม่ทางช่องสามนะ
อ่ะที่เอามาให้ดูเรียกน้ำย่อยเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องนี้เขาถ่ายทำไปพอสมควรแล้วอีกไม่นานได้ดูกันแน่นอนคุณผู้ชมขาแต่ระหว่างนี้ทางเราขอตัวไปแบบเออดำนงดำน้ำเผื่อเจองงเจอเงือกบ้างอะไรอย่างเงี้ยดีมั้ยดีมั้ยดีมั้ย
อืม อ๋อ เออ ดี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 
อ่ะงั้นลาไปก่อนนะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>